สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็อยู่ช่อง PK.Street Workout เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาให้รู้จักกับคนคนหนึ่งครับ คือเขาทำให้ผมแบบอึ้งมากแบบโหมันสุดยอดมากนะ ก็คือผมไปงานแข่ง Street Workout Thailand ล่าสุดแหละ แล้วผมก็ไปเจอเขา เขาก็มาอ่าแข่งขัน Street Workout Thailand ปกติแหละ แล้วผมมาทราบข่าวทีหลังว่าเขาเป็นผู้ชายข้ามเพศที่มาแข่งด้วย ผมก็รู้สึกว่าโอ้สุดยอดมากพี่คนนี้ คือแบบเขาแข็งแรงมากนะคือแข็งแรงแบบท่าค้างอ่ะทำได้แบบดีและดีมากเลยแหละอ่ะทุกคนอยากรู้ไหมผมว่าทุกคนถ้าทุกคนได้รู้นะผมว่าทุกคนต้องแบบว่าสุดยอดแข็งแรงแหละโอเคไปดูกันในคลิปครับ
สวัสดีครับ ผมติ๊กแจนบาร์ ชื่อติ๊กนะครับพัชรพลแสงสุวรรณเป็นผู้ที่ชื่นชอบหลงใหลกีฬา calisthenics street workout นะครับครับแล้วก็เป็นคนทำบาร์ขายบาร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือผมเป็นบุคคลข้ามเพศนะครับ
สามสองหนึ่ง จับคู่แพ้ วีซิต
เปลี่ยนแปลงตัวเองจากเพศหญิงสู่เพศชายนะครับ
ดู straddle อีกรอบหนึ่ง straddle press press ขึ้นไป
ก็ผม
แล้ว straddle
ฝึก calisthenics มาประมาณหก
ขึ้น
ปีนะครับ แรงบันดาลใจ
มี press up อ่าขึ้นไปครับหนึ่งทีสองที
ในการ เล่นกีฬาชนิดนี้ก็คือเริ่มจากผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่บ้านนอกมัน
เตะขึ้นไปเปลี่ยนแปลงครับ
ไม่มียิมไม่มีอะไรให้เราได้ออกกำลังกายอยากหุ่นดีแล้วก็
เดินลงมา ไปทางพื้น
หา
แล้วจะดันมาไหน
กิจกรรมหรือกีฬาอะไรที่เราสามารถจะเล่นได้โดยไม่ต้องเข้ายิมนะครับ เราก็ได้มาเจอกับกีฬา calisthenics ด้วยความที่เราก็ฝึกมาหลายปีแล้วนะครับ
มีเวลาเหลืออีก เยอะเลยเพิ่งมาไป
ก็อยากจะ
สามสิบวิ
ไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ อยากจะลงแข่ง ก็เลย
ไม่ต้องรีบครับช้าๆ
ถามทาง
เก็บลาย
หนึ่งในทีมผู้จัดงานว่าเออเราเป็นแบบนี้สามารถลงแข่งได้ไหม
ท่าสวยๆ มีสมาธิ
พี่เขาบอกว่าลงได้เขาไม่ปิดกั้นเรื่องเพศ
ตั้งแต่ศอกนะจะได้คะแนนจากกรรมการ
เราก็เลยโอเคไปลงแข่ง ซึ่ง
ดีเลยทีเดียว
มันรู้อยู่แล้วแหละว่าผลการแข่งขันของตัวเราเองจะเป็นอย่างไร
เรากับห่วงครับ
แต่ว่าเราก็อยากไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆ
ให้เรียบร้อยครับ
อยากไปได้ไปร่วมกับเขาสักครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็
สิ่งที่ผมเป็นความรู้สึกในใจผมที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ
ขึ้นมาอัพขึ้นมาครับ ทีที่อ่า L position ครับแล้วก็
ผมไม่อยากให้
straddle
มอง
straddle กลับตัวนะครับ
ในเรื่องของเพศว่า
front lever
เออผมเป็นเพศแบบนี้มาสู่แบบนี้นะครับ
กลับมา back lever
ซึ่ง
สวยงามครับและก็
ผมก็
front lever อีกรอบ
คิดอยู่แหละว่าอาจจะมีคนที่รับไม่ได้หรืออะไรแต่ว่าความรู้สึกของผมเองอ่ะ
สวยงาม เวลายังเหลืออีก
ผมไม่ได้อยาก
เยอะเลย
ให้ใครมามองว่าผมเป็นเพศอะไรไงผมพยายาม
ไม่ต้องรีบครับมีเท่าไหร่ค่อยๆแรกแล้ว
ใช้ชีวิตแบบผู้ชายปกติคนหนึ่งมาตลอด ผมแค่อยากจะใช้ชีวิตแบบผู้ชายปกติคนหนึ่งแค่นั้นเอง
มีอะไรอีกไหม ไปบาร์ตรงไหนจุดไหนครับเดินไปแล้ว
อยากให้ ทุกคนมองผมแค่เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง
มาที่บาร์คู่นะครับจะเล่นแค่บาร์เดียวนะครับเป็นบาร์เดียวเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับโอ้ front lever ดันขึ้นไป straddle ครับ straddle pull push push front lever อีกรอบหนึ่งครับ เปลี่ยนมือ เป็นมือคว่ำ back lever เหลือเวลาอีก สามสิบ วินาทีสุดท้าย อีก สามสิบ วิ back lever อีกรอบนึงครับ แล้วจะเอี้ยวเป็น back lever one arm นะครับ one arm back lever อ่าครับ ยังเหลือเวลา เกือบเกือบสามสิบวินะครับ ยังได้อีกสักหนึ่งก๊อกหนึ่งชุดนะครับ จัดมาเลยครับ มาที่ภาพ on floor ครับ บาร์คู่ อีกสิบวินะ สาม สอง หนึ่ง time out
หวังว่าหลังจากที่ได้รู้จักตัวตนของผมแล้วก็หวังว่าเรายังคงจะมีมิตรภาพที่ดีกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับได้ดูคลิปพี่ติ๊ก Giant Bar แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ผมบอกได้คำเดียวว่าสุดยอด แข็งแรงด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โหแบบนับถือนะนับถือความอดทนความฝึกมาได้ขนาดนี้ โอ้โหแบบเป็นบุคคลข้ามเพศที่แบบดี perfect เลยแหละ อ้าวไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวแบบมันน่าทึ่งนะผมว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะเออ แข็งแรงมากแบบหุ่นก็แบบเป๊ะอ่ะหุ่นก็แบบเป๊ะทุกอย่างโอ้โห อ่ะสำหรับใครที่อยากติดตามพี่ติ๊กนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้ว่าไปติดตามทางไหนบ้างอ่ะใครสนใจบาร์ด้วยนะคือแกทำบาร์ขายด้วยครับเป็นบาร์พวกฝึก calisthenics นะครับอ่าอันนี้ไว้ฝึกพวก handstand อะไรประมาณนี้ฝึก planche ก็ได้ครับ Giant Bar ประมาณนี้ครับ คือแกจะทำด้วยมือตัวเองนะครับก็ ฝากไปอุดหนุนแกด้วยฝากไปติดตามแกด้วยผมรู้สึกแบบ คือเป็นคนพิเศษอ่ะเออแบบโหยากนะกว่าจะทำได้ขนาดนี้แบบเก่งอ่ะเก่งมากๆกว่าจะทำได้ขนาดนี้ ก็ฝากไปติดตามฝากไปอุดหนุนบาร์แกด้วยครับอ่ะ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ พี เค Channel ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะครับคลิปนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจแบบสำหรับหลายๆคนแหละ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าบาย